กราบสวัสดีเนาะแม่แซมไซกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับเปาสายบันเทิงครับวันนี้เปิดตัวหม้อใหม่เลยครับบรรยากาศแบบนี้ก็ต้องเป็นทุ่งนาครัวบิ๊กสุรินทร์อีกเช่นเคยครับบิ๊กสุรินทร์บรรยากาศแบบนี้ก็จวดก่อนไปหนึ่งโบกครับวันนี้จะมาเผยเคล็ดลับหรือว่าจะมาแจกสูตรเคล็ดลับต้มตีนไก่พะโล้ซุปเปอร์ครับสูตรนี้อร่อยแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆอยากทำเป็นก็ดูคลิปนี้จนจบครับแล้วทำตามได้เลยครับก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับอันดับแรกพี่น้องต้องไปหาวัตถุดิบมาก่อนครับ1คือเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวครับ2คือหอมกระเทียมและต้นหอมครับ3คือขาไก่ครับส่วนเครื่องปรุงก็เป็นซอสหอยซอสฟ้าเขียวผงก้อนคนอและก็น้ำปลาและน้ำตาลครับอันดับแรกเราก็จะมาตั้งไฟตั้งเตานี่แหละครับแล้วก็เทน้ำมันลงไปแล้วทำการทอดตีนไก่ให้หนังตึงๆเลยครับ ระหว่างที่เราทอดอยู่ก็นั่งหรือว่ายืนพูดคุยหรือว่าหาอะไรเย็นๆมาจวดรอระหว่างทอดก็ได้นะครับบรรยากาศแบบนี้เปลืองแน่นอนครับ เมื่อเราทอดตีนไก่จนตึงแล้วก็นำตีนไก่ร้อนๆนี้เอาไปพักให้เย็นก่อนนะครับ เมื่อเราตักตีนไก่เอาไปพักให้เย็นแล้วเราก็มาตั้งหม้อทำน้ำซุปเลยครับเอาเครื่องก๋วยเตี๋ยวสัก2ซองนี่แหละครับเทลงไปแล้วก็เอาต้นหอมผักชีกระเทียมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็คั่วเลยครับให้เครื่องแกงหอมๆ เมื่อคั่วทุกอย่างจนหอมแล้วเราก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลยครับแล้วก็ใส่ผงที่แถมมาจากเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับแล้วก็คั่วไปสักพักแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ เมื่อเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ใส่ผงคนอลงไปแบบนี้แหละครับแล้วก็ปิดฝาตุ๋นไว้นานๆเลยครับสูตรนี้สามารถทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับแล้วแต่ชอบครับในส่วนเครื่องปรุงก็ใส่ซอสหอยซีอิ๊วดำซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลาครับเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ครับส่วนพริกที่ทำให้น้ำซุปแซ่บๆนี่ครับก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปตำให้แหลกเลยครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อตำละเอียดแล้วก็ใส่ชูรสน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวสัก 3-4 ลูกครับเอาแบบจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวถึงใจไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ในส่วนของน้ำซุปก็ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปอีกครับจานบิ๊กบอกว่าผมถนัดหวานไม่ค่อยถนัดเค็มครับถึงจะเค็มผมก็จะเลีย <laughs> อันนี้ไม่ใช่อันนี้หยอกหยอกด้วยพ่อแม่พี่น้องส่วนวิธีการตุ๋นตีนไก่ก็ตุ๋นสัก3 ชั่วโมงครับหรือว่าใส่ช้อนลงไปด้วยก็ได้ครับช้อนสแตนเลสครับช้อนสแตนเลสเขาจะทำให้ตีนไก่นี่เปื่อยง่ายครับในส่วนของน้ำจิ้มน้ำจิ้มเมื่อกี้อะไรนี่คิดอะไรอยู่ในสมองในส่วนน้ำจิ้มเมื่อกี้เราก็เทลงไปครับเสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ต้มตีนไก่ซุปเปอร์ครับหรือว่าต้มตีนไก่พะโล้ซุปเปอร์เมนูนี้นี่แซ่บแน่นอนครับเปลืองข้าวเป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มครับโจเดอร์โนแมะแซมไซโจจาเบกยึงรวยหนึ่งดอมาครับพ่อแม่พี่น้องมากินต้มตีนไก่ด้วยกันครับนี่มีกุ้งเต้นด้วยครับวันนี้ก็มีคนมากินข้าวที่ครัวบิ๊กสุรินทร์หลายคนนะครับเราก็เจียวไข่ลงไปด้วยครับเด็กๆอาจจะกินเผ็ดไม่ได้ครับแต่ส่วนของเด็กเราก็ตักแบ่งไว้แล้วนะครับ
ตักมาไง
มาครับพี่จิวันนี้พี่โจกับพี่จิเป็นคนชิมนะครับ
อือหือ ตีนจ้ะ
มาก ไปดีๆนะ
ชอบกินตีน
เจอตีน
อันนี้ จะ
อื
เป็นคน
มอร่อย
เอาเผ็ดเปรี้ยวหวานเตะได้ครับเพราะว่า
เป็นไงคะพี่จีคะ
นัวมาก
นี่
แซ่บ
พี่จิเห็นตักปลากระพงกินเมื่อกี้ <laughs> อร่อยอร่อยครับเมนูนี้ก็
อืม
เพื่อนๆดูแล้วสามารถเอาไปทำตามได้ครับเพราะว่า สูตรนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับใส่เครื่องไอ้ตุ๋นยาจีนอะไรอย่างนี้ครับก็ประมาณนี้ครับถ้าอยากให้ทำเมนูอะไรหรืออยากให้นำเสนอเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ได้ครับถึงคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ